อันนี้ลูกเราไว้นั่งเล่นเนาะ
ครับผม
ค่ะเออนั่งเล่นดูดูเออดูสอนกันบ้านลูกตรงนี้นะคะ
อ่ะมากูถือของให้
ไม่เป็นไรหนูเป็นหน้าที่ของแม่บ้านค่ะ เออหน้าที่ของแม่บ้านไปจ่ายตลาดมาก็ได้เลยค่ะ
เฮ้ยแต่พอผมทำงานกับเขาบ่อยผมเจอเขาหลายครั้งเขาเป็นคนเก่งและเขาฉลาดมากหัวเขาไว
ก็พี่โค้ดไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะชอบคนเก่งไหมคะ
เดี๋ยวนี้ออกกำลังกายหรอ
ออกกำลังกายค่ะพี่โค้ด
ดีจังเลย
มันกินเหล้าแล้วมันแห้งบ่อยมันก็เลยรู้สึกว่าเออร่างกายเราเริ่มอ่อนล้าแล้วค่ะหนูก็เลยเออออกกำลังกายเพื่อให้ได้กินเหล้าเยอะ
อันนี้มีทริคให้นะอันนี้จากพี่แนทเลยถ้าอยากร่างกายดีนะ
ค่ะ
ให้ไปบริจาคเลือดเพราะเวลาบริจาคเลือดเนี่ยคุณกินเหล้าแก้วเดียวคุณเมาเลยนี่คือทริคจากแนตตี้ครับผม
ๆ จริงหรือเปล่าคะป้าป๋า
จริงครับจริงครับเพราะว่ามันแบบเลือดมันน้อยฮะ
เป็นเทคนิคเป็นเทคนิคการเมาเร็ว
ประหยัดครับประหยัดเหล้าประหยัดเฉยๆอะเหมือนกับคนติดเหล้าแต่ว่าเวลาน้อยนะครับต้องทำเวลาเฮ้อเฮ้อเฮ้อเรียบร้อย
นี่มันมันติดละมาติดเราดีกว่าไหม
เฮ้ยเฮ้ยผมว่าดูห้องกินข้าวแล้ว
ค่ะ
ไปดูห้องกินคนข้างบนดีกว่า
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพำอ่ะอย่างเข้าเดือนเจ็ดฝนก็
จิตใจคนมันไม่ดีอ่ะ
ดีนะว่ามีแมสแปะอยู่
ครับ
คนดูเลยไม่รู้ว่าคุณพูดคำว่าออกมา
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับคือเราอยู่ที่โครงการบ้านเดี่ยว AP แต่ที่เราเปลี่ยนไปก็คือตอนนี้เราอยู่ที่โครงการเซ็นโทรราชพฤกษ์สวนผักสามจะเป็นบ้านเดี่ยวทำเลศักยภาพนะที่มาพร้อมความสะดวกสบายใกล้เมือง เรื่องจริงเลยนะคือโครงการเซ็นโทรราชพฤกษ์สวนผักหนึ่งและสองเนี่ยขายดีมากขายดีจนเขาต้องเปิดโครงการสามเพิ่มอ่ะพูดถึง AP ก็ต้องมีแขกรับเชิญ
ถูกต้อง
แขกรับเชิญอยู่ไหน
นั่นไง
จะบอกว่ามองไม่เห็นก็ไม่ใช่เพราะเสื้อเขาเด่นมากเลยตัดกับทุกอย่างข้างหลังน้องสาว
น้องสาวน้องสาว
สวัสดีค่ะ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 
ช่วยถือก่อนแบกอะไรมา
ความสวยค่ะ
สารภาพตรงๆว่าถ้าโกนหัวมาเนี่ยพี่จะต้องคิดในใจแล้วว่าต้องมีเด็กวัดเดินตาม
ไม่ใช่สวยขึ้นสวยวันสวยคืน
สวยขึ้นจ้า
นี่คือเจนนี่ปาหนันแขกรับเชิญเรานะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอยากจะบอกทุกคนบอกว่าหนูสวยขึ้น
เออ
แต่สวยขึ้นก็ไม่ได้แปลว่าสวยแล้วนะคะ
สวยได้อีกเรื่อยๆนี่ล่าสุดเลยที่เจอเขาตามไอจีผมอยากจะตีมือเขามาก
ๆสวยได้อีก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้แต่งตัวแบบ
โอ้แล้วจะบอกว่าวันนี้แต่งตัวมาไม่คุ้นตาเลย
อ๋อเพราะดูแต่ในไอจีเหรอ
ใช่
เฮ้ยนี่จะเป็นแขกรับเชิญคนแรกเหรอที่มีโอกาสจะใส่บิกินี่มาออกรายการของเรา
อ่ะหนูไม่ติดนะคะ
พี่ติดพี่ติดก่อนรอซีซั่นต่อไปซีซั่นสามแล้วกัน นี่ไปไหนมาอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็คือทีมงานบอกว่าเดี๋ยวนี้ชวนหนูมาปาร์ตี้หมูกระทะแล้วก็คือยังไงครับฝากซื้อของหนูก็คือก่อนเข้ามาหมู่บ้านก็คือผ่านตลาดชาวสยามหนูก็เลยแวะซื้อเข้ามาค่ะเนี่ย
ถูกต้องเพราะว่าจะบอกว่าที่ AP นะฮะเซ็นโทรราชพฤกษ์สวนผักสามรวมถึงสวนผักสองกันหนึ่งนะอยู่ใกล้ย่านที่สะดวกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดสถานที่สำคัญสำคัญคือคุณมาที่เนี่ยคุณสามารถช้อปปิ้งได้เลยมาเรื่อยๆเลย
โอ้ยสบายเลย
สถานที่สำคัญแสดงว่า
จะยังไงคะ
ทำไมสายตา คาดหวัง
ไอ้นี่ปลาหมึกของโปรดคุณนี่
ชอบกินปลาหมึกแล้วชอบกินปลาหนันด้วยไหมคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาแอบใส่เสื้อมาคู่
เฮ้ย
แอบใส่เสื้อคู่แอบใส่เสื้อคู่
เอาแล้วเอาเลยเว้ย
มีคำถามครับปาหนันเนี่ยเป็นชื่อจริงๆป่ะ
เจนนี่ปาหนันก็คือจริงๆไม่ได้ชื่อหนูเลย
เอ้า
เอ้า
จริงๆอ่ะหนูชื่อเล่นชื่อปอเจนนี่ก็คือเป็นฉายาที่คุณครูเรียกมาจากเจนนี่กลางวันครับกลางคืนขาพี่เอส
อ๋อ
แล้วตอนนั้นน่ะเราเราก็คือยังไงคะเราคือเป็นคนสวยคนเดียวในในห้องคือเราเรียนโรงเรียนชายล้วนแล้วเราก็มีความเป็นเออนางสาวมีความเป็นสวยงามคุณครูก็เลยเรียกเราว่าเจนนี่แล้วก็คือปาหนันก็คือหนูก็มาใส่เอาเองตอนอยู่ชนวีไทยแลนด์
ผมว่ามีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะเข้าไปคุยข้างในดีกว่าแอร์เย็นๆการตกแต่งสวยงาม
ไปค่ะโอ้ยอันนี้เป็นมาดูเรือนหอของเราเนาะอันนี้ลูกเราไว้นั่งเล่นเนาะ
ครับผม
เออนั่งเล่นดูเออดูสอนกันบ้านลูกตรงนี้นะคะ
มากูถือของให้
ไม่เป็นไรหนูเป็นหน้าที่ของแม่บ้านค่ะ เออแล้วอย่างแม่บ้านไปจ่ายตลาดมาก็ได้เลยค่ะป้าปั่นนั่งพักก่อนได้เลย
เฮ้ยเอาจริงๆไม่ได้อะไรนะขอโทษจอยไว้ก่อนแต่คู่นี้เข้ากันว่า
ถามอย่างหนึ่งครับคุณเจนนี่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบแปดค่ะ
ครับผมสูงร้อยหกสิบห้านะครับ
ลูกลูกจะได้สูงขึ้น
ใช่ร้อยเจ็ดสิบสามพอดีเลย
ชอบวิหารเร็วมากเลย
เฮ้ยแต่พอผมทำงานกับเขาบ่อยผมเจอเขาหลายครั้งเขาเป็นคนเก่งนะเขาฉลาดมากหัวเขาไว
ก็พี่โค้ดไม่ขนาดนั้นแล้วค่ะชอบคนเก่งไหมคะ
นี่คือจุดหลักจุดแรกของตัวหมู่บ้านเซ็นโทรจะบอกว่าตัวเซ็นโทรในโครงการสามตัวนี้คุณสังเกตว่าไซส์ของบ้านเขาจะพอดีที่เขาขายดีเพราะว่าราคามันไม่แรงมากราคากำลังแบบจับต้องได้
อยากเป็นเซ็นโทรเลยค่ะอยากขายดีกับเขาบ้างเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวนี้เราก็ขายดี ไอจีคุณเดี๋ยวนี้ลูกคนกดไลค์เพิ่มเลย
ไม่มีแต่คนกดไลค์ยังไม่มีคนกดหัวกดหัวเลยอะค่ะ ตรงไปเหรอคะเริ่ม on air ได้ไหมคะ
กดหัวน่าจะหมายความว่ากดหัวใจให้
ใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่โอ้โหเฉียบ
ตกไปคำตกไปคำหนึ่ง
ผมไม่สนใจมีคนดันเพดานให้เราแล้ว แสดงว่าเราไปถึงจุดนั้นได้
กลับมาที่ living room ขอขายของนิดเดียวผมว่าเป็นเสน่ห์เขา signature คุณสังเกตว่า living room จะเป็นตรง corner พอได้นั่งเนี่ยก็เห็นวิวหมด
ผมชอบวิธีการออกแบบนะถ้าเกิดคุณออกแบบบ้านคุณจะรู้ว่าตรงหัวมุมเนี่ยควรจะติดกระจกเข้าไปแบบนี้มันจะทำให้ไอ้มุมเนี้ยมันกว้างขึ้นเขาเข้าใจเรื่องการตกแต่งบ้านที่ไซส์แบบนี้เลย
เขาสร้างเสร็จหมดแล้วนี่แสดงว่าคือพร้อมมาอยู่แล้วถูกปะ
ใช่พี่โค้ดพร้อมแล้ว
แสดงว่าถ้ามาตัวเปล่าๆเราย้ายมาอยู่ได้เลย
ใช่
สามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตได้ทันที
ตัวเปล่าแล้วเปลือยได้เลย
ครับผม แต่คือพี่แนทเนี่ยเขาเป็นคนแบบว่าเขินๆแบบนี้
ค่ะ
อย่าให้เขาโดนแอลกอฮอล์เข้าไปนะ
เฮ้ย
ได้หมด
ขอสู้มือนะตัวนี้เวลา
เหรอคะสู้มือเหรอคะ
ครับผมจากรับเป็นลุกเลยฮะ
เอาไปฝนลีหลังรถอะหยิบมาให้หน่อย ลีหลังรถ
ถูกยี่ห้อด้วยถูกยี่ห้อด้วย
เจอกันล่าสุดคือไปถ่ายบรีฟมาแล้วเราไปไหว้ไอ้ไข่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แล้วดังขอกันใหญ่เลยสิ่งที่ขอได้ยัง
ได้แล้วพี่โค้ชหนูได้ตั้งแต่ต้นปีแล้วว่า
ขออะไรมา
ของานค่ะกลับมาปุ๊บไม่กี่เดือนก็คือได้เลยอยู่ในแบบในช่วงเวลาในไทม์ไลน์ที่หนูขอเป๊ะเป๊ะ
ตอนนี้มองไปทางไหนก็เห็นแต่เจนนี่ตัวละครซีรีส์ก็มีเราคือเขาแค่เปลี่ยนตู้เย็นคนพูดถึงทั้งโซเชียลเลยนะเปลี่ยนตู้เย็นแล้วเปลี่ยนตู้เย็นแล้ว
ทำไมอ่ะ
ขอโทษนะคะตู้เก่ามันมากเลย คนก็เลยแบบอยากลุ้นมากอยากให้เปลี่ยนตั้งนานแล้วพอเปลี่ยนปุ๊บคนก็อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้พี่พาทัวร์บ้านเดี๋ยวว่าบ้านที่เขาแบบจัดสัดส่วนดีๆเป็นยังไง
อ๋อ
จะได้รู้ trick ในการจัดบ้านว่าจัดยังไงไม่ให้เหนื่อย
ได้ค่ะ
คุณพานำมาเลยคุณพาเจนนี่นำมาเลย
ได้ครับ
ไปค่ะ
ผมไม่รู้ว่าการตกแต่งแบบนี้เรียกว่าอะไร
ส่วนตัวผมว่าคนทำไอดีไซน์ชุดนี้เก่งกว่าเพราะว่ามันจะได้อีกมิติหนึ่งคือเหมือนตรงนี้กินข้าวตรงนั้นก็คือ hang out กันไปได้
บาร์เหล้าเนาะพี่โค้ช
ใช่ไอเดียตรงผมว่าคนทำไอเดียนี้ฉลาดมาก
และที่แน่ๆโต๊ะนี้นะครับเป็นโต๊ะที่เอาไว้ให้คนที่ไม่ค่อยรู้จักกันหรือว่าไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันสามารถนั่งร่วมกันได้
ยังไงคะ
คุณมีดอกไม้ที่โคตรใหญ่ตรงนี้อะคุณจัดคนที่ไม่ชอบกันมึงนั่งตรงข้ามกันนี่มึงจะไม่เห็นหน้ากัน
ผมว่านี่เป็นการตกแต่งแบบเพื่อให้เป็นไอเดียนะครับถ้าไม่ชอบเราสามารถเอาออกได้เพราะบ้าน AP นี่ปรับแต่งได้หลายแบบ
อ่า
ผมดูใน What the Food มาเห็นเทปล่าสุดเนี่ยเจนนี่มีกระสอบทรายอยู่ในบ้าน
ใช่ค่ะหนูว่าตอนนี้ในวงการบันเทิงอ่ะดาราหญิงไม่มีใครเทียบหนูได้แล้วหนูก็เลยจะไปเทียบกับผู้หญิงสาย healthy ตอนนี้จะไปแข่งกับเบเบ้แข่งกับเบเบ้
อ๋อ
จะแข่งกับเบเบ้แล้วก็คือแบบเออเบเบ้ fit routine อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเราฟิตดูอะไรจ๊ะ
รู้
อันนี้คือเป็นคู่แข่งของเบเบ้ผมตั้งให้แล้วกันชื่อเจเจ
เดี๋ยวนี้ออกกำลังกายหรอ
ออกกำลังกายค่ะพี่โค้ช
ดีจังเลย
มันกินเหล้าแล้วมันแห้งบ่อยมันก็เลยรู้สึกว่าเออร่างกายเราเริ่มอ่อนล้าแล้วค่ะหนูก็เลยเออออกกำลังกายเพื่อให้ได้กินเหล้าเยอะ
ๆอันนี้มีทริคให้นะอันนี้จากพี่นัทเลยถ้าอยากร่างกายดีนะให้ไปบริจาคเลือดเพราะเวลาบริจาคเลือดเนี่ยคุณกินเหล้าแก้วเดียวคุณเมาเลยนี่คือทริคจากนัตตี้ครับผม
จริงหรือเปล่าคะป้าป๋า
จริงครับจริงครับเพราะว่ามันแบบเลือดมันน้อยฮะ
เป็นเทคนิคเป็นเทคนิคการเมาเร็ว
ประหยัดครับประหยัดเหล้าประหยัดเฉยๆอะเหมือนกับคนติดเหล้าแต่ว่าเวลาน้อยนะครับต้องทำเวลาเฮ้อเฮ้อเฮ้อเรียบร้อย
เอออย่างเงี้ยมันมันติดละมาติดเราดีกว่าไหม
เฮ้ยเฮ้ยผมว่าดูห้องกินข้าวแล้วไปดูห้องกินคนข้างบนดีกว่า
คือพอเป็นแขกเราเปลี่ยนเนี่ยเราวิธีการ present บ้านจะเปลี่ยนหมดเลยเป็นบ้านของผู้สูงห้องของผู้สูงอายุไม่ใช่จินตนาการตามเราเพื่อนมามาวันเฮ้ย
เฮ้ยห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่ไหน
อันนี้หน่อยอันนี้หน่อยพูดตามตรงเลยพอจินตนาการสถานการณ์แบบนั้นห้องนี้ได้ลุ้นเหมือนกันนะ
เรียกว่าห้องอเนกประเสียวแล้วกัน
อเนกประสงค์ค่ะพี่เอ
สรุปอันนี้ก็คือเป็นห้องนอนเล็กถูกไหม
เรียกว่าห้องอเนกประสงค์แล้วกันคือคุณจะจัดฟังก์ชันมันเป็นอะไรก็ได้สมมุติคุณมีลูกเอาของเล่นเด็กมาวางแล้วให้ลูกอยู่ตรงนี้มองเห็นสวนมองเห็นถนนได้หรือมีผู้สูงอายุอยู่ในครอบครัวห้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้
คุณสังเกตไหมว่าสเปซส่วนกลางอ่ะมันค่อนข้างใหญ่กว้างขวางแล้วก็โปร่งด้วยถนนเอยสวนเอยก็จะทำกว้างกว่าปกติผมว่าแบบเวลาเข้ามารู้สึกปลอดโปร่ง
เอาอีกแล้วเจอเตียงไม่ได้คู่เข่าอีกแล้วเราอ่ะ
ชอบ
เรื่องจริงด้วย
เตียงสักครั้งหนึ่ง
แล้วก็เดินเข้าไปก็จะเป็นห้องน้ำถูกไหม
ค่ะอุ้ยแล้วเป็นห้องน้ำแบบเปิดเหรอคะ
ลองปิดดูก็ได้ครับเจนนี่
อ๋อเปิดไว้ก่อนก็ได้ครับผม
อาบน้ำก็ตรงนู้นเนาะป้าป่า
ใช่ครับผมฟังก์ชันครบพอดีนะครับขนาดกำลังดี
เห็นในห้องทำอาหารแล้วอันนี้ห้องอเนกประสงค์ถูกป่ะก็จะมีครัวแล้วมีทุกอย่างเลยเรียกว่าเป็นบ้านหลังไซส์กำลังดีที่มีครบทุกอย่างจริงอันนี้แค่ส่วนชั้นหนึ่งนะ ไปดูชั้นสองกันต่อไหม
ไปค่ะอันนี้มันคืออะไรอะคะ
เป็น space อเนกประสงค์เรียกอย่างนี้ดีกว่าคือตรงนี้เหมือนเอาไปทำอะไรก็ได้คุณจะเอาเป็นที่ดูหนังเป็นที่ทำการบ้านเป็นออฟฟิศของเด็กๆก็ได้อะหรือจะเป็นโต๊ะที่แบบคุณแยกไว้ให้แบบภรรยาแต่งหน้าตอนเช้าอะไรเงี้ย
นี่คือฟังก์ชันดีๆแล้วพอจากขึ้นมาปุ๊บเสร็จก็จะแยกไปทางซ้ายขวาถูกไหม
ใช่
ฝั่งเนี้ยผมจินตนาการว่าเขาแต่งไว้เหมือนว่าบ้านเนี้ยมีลูกชายหนึ่งคน
อ่า
อยู่ห้องนี้ส่วนลูกสาวจะอยู่ห้องนี้ผมพาดูห้องลูกชายก่อนลูกชายเป็นนักดนตรี
เออลูกชายเป็นสาย burn ด้วยค่ะ
ฮะ
burn แบบกีตาร์ burn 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 เออ
ซึ่งผมจะบอกว่าจริงๆแล้วห้องนี้กับห้องนู้นนะนะมันเหมือนเป็นแบบแปลนเดียวกันแต่แค่กลับด้านแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยที่สำคัญเนี่ยถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตั้งแต่เด็กจนถึงวัยรุ่นอ่ะผมว่าอยู่ห้องไซส์เนี้ยโอเคแล้วแต่ที่น่าสนใจคือการตกแต่งห้องนู้นคือเมื่อกี้ที่หายจากกล้องไปคือผมเดินมาดูห้องนี้แล้วเฮ้ยอยากทำที่บ้านอ่ะให้เป็นอย่างนี้บ้างให้ให้เอมม่ามันแบบมันกุ๊กกิ๊กดีอ่ะ
ตกแต่งแบบน่ารักมากอ่ะ
เขามีห้องน้ำในในทุกห้องนอนเลยเหรอคะที่นี่
ใช่ครับ
ดูห้องลูกไปแล้วต่อไปเราไปดูห้อง
พ่อแม่
เขาเรียกอะไรลานประลองยุทธ
ลานประลองยุทธลานประลองยุทธ
โอ้โห ใหญ่มาก
อันเนี้ยมันก็เหมือนกับเอาสองห้องของฝั่งนู้นมารวมเป็นห้องเดียวแล้วก็ตัดเหลือห้องน้ำห้องเดียวแล้วมีระเบียงทางนู้นมีระเบียงทางนี้โอ้เยี่ยม
มองจริงๆแล้วอันนี้คือครึ่งฟลอร์นะ
ใช่
อันนี้คือใหญ่เลยเข้ามาก็จะมีโอ้โหเตียง king size นี่คือสบายๆเลยแล้วรับวิวรับลมดี
เตียง king size แล้วก็ป่า king size ด้วยป่ะคะ
อ๋อ king ครับ
ไปดูระเบียงกันไหมคะ
ไปเดตตี้กับเจนนี่ไประเบียงดิไปไปดูระเบียงกันหน่อยไปดูระเบียงหน่อย
โอ้ ระเบียงยาวมันได้หลายท่าอยู่นะคะตรงนี้
อ่าเรามองว่าเป็นการปลูกต้นไม้ก็ได้
อ๋อ
หรือว่าเอ่อทำอะไรดีวะ
เฮ้ย present ระเบียง present
ผ้าใช่ไหมเออได้ตากผ้าได้เออแต่จริงๆถ้าเกิดเอาโต๊ะตัวหนึ่งมานั่งอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จิบกาแฟจิบชาอย่างนี้ก็ได้นะสวยดี
พอแต่งงานแล้วมีคอนโดจริงรู้สึกว่าบ้านไซส์เนี้ยสำหรับการเริ่มต้นชีวิตนี่คือดีมากแล้วอะถ้าคุณทำงานแล้วคุณจะรู้เลยอย่างเหมือนเจนนี่เหมือนเราจะรู้เลยว่าพอเราทำงานนอกบ้านตลอดเอาจริงเราไม่มีเวลาดูบ้านหรอก
ใช่
บ้านหลังเนี้ยมันไซส์มันพอดีแล้ว
ใช่
มันก็เลยเป็นหนึ่งในโครงการที่ขายดีมากๆของ AP อ้าวดูทั้งบ้านละถึงเวลาสำคัญดีกว่า
อ่า
วันนี้ต้องไปกินหน่อยแต่
นี่ไงอุตส่าห์
นี่ไง
อุตส่าห์ซื้อของมา
เมื่อแต่ซื้อมาเยอะขนาดนี้แล้วแล้วเรากินตรงไหนกระทะมันก็ไม่ทันใจหรอก
อยากจะบอกว่ามากับเสือร้องไห้เนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วเพราะวันนี้ผมเตรียมกระทะแบบพิเศษมาให้พวกคุณ
ถ้าไม่เห็นจากปกก่อนว่าเราจะกินหมูกระทะ
ค่ะ
ตอนเนี้ยเหมือนจะไหว้ปอบผีฟ้าเลย
มันเหมือนอยู่วัดจีนมีเครื่องไหว้
ค่ะ
นั่นกระถางธูป
ใช่เหมือนกระถาง
เหมือนกระถางธูปเลย
แต่มันเหมือนหม้อแกงบ้านงานนะคะมันเหมือนใครบวชเช้านี้
อ่ะก่อนจะไปกินมาดูวัตถุดิบหน่อยดีกว่า เรามีเนื้ออยู่สองตัวใช่ไหมเจนนี่นี่
อ่
ค่ะ
อันนั้นคือ
า
ribeye ออสเตรเลียนะครับ
ครับผม
อีกอันเนี่ยหนอกไหมนั่นหนอก
เนื้อหนอกแหละ
แล้วต่อมาก็คือเป็นเบคอนนะครับตอนนี้เรื่องสามชั้นได้ไหม
ครับผม หมูสามชั้นเนาะ
อันนี้หมูหมักเรามีปลาหมึกสองแบบเลยปลาหมึกกรอบกับปลาหมึกสดอันนั้นอะไร
เอ้ยตาบตาบอยากกินตับไก่หมักเหรอคะ
ตับ
ใช่จ้าแล้วก็มีกุ้งอันนี้คือกุ้งสด
โอ้
เฮ้ยคุณทำอะไร
ตอนนี้นักวิ่งก็ได้
<laughs> ครบเพลิงเหรอ
ขอเปิดการกินหมูกระทะครั้งที่สิบห้าณกรุงเอเธนณบัดนี้
ตระแดนแตน
โอ้โห
โอ้อย่างกับปล่อยคิวเอฟเฟกต์โอ้
โอ้โห
โห
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวนะ
แสดงว่าร้อนจัดเฮ้ยร้อนจัดแปลว่าร้อนจัด
หูหน่อย
โอ้โหโอ้โหไฟลุกอุ้ยไฟลุกอุ้ย
กูว่าเนี่ยแหละกระถางธูป
เนี่ยหนูหนูว่าเอาเนื้อลงได้เลยพี่
โหแบบ ร้อนแรงดีว่ะชอบว่ะ
ไอ้โทษนะไอ้นี่เล่นแล้วไอ้นี่มีความสุขละ
เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วใครก็ได้เป็นม้าทรงมึงเต้นอยู่ตรงนี้สักคน
แล้วเสื้อแดงด้วยเสื้อแดงด้วย
เดี๋ยวลอง test หน่อยขอลองสักชิ้นหน่อยไอ้ดิ
อ่ะลองดู
ลองลงดูนะ
ได้มีน้ำมัน้แล้วเฮ้ยได้เว้ย
โอ
เฮ้ยได้เลยพี่โค้ด
เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ย
เฮ้ยสนุกอ่ะ
โอ้โหแล้วมัน
คือแป๊บเดียวเสร็จเลย
แล้วมันร้อนจัดด้วยนะเนี่ย
เออเว้ย
คือแป๊บเดียวได้กินเลยอ่ะ
น่าจะเป็นการปิ้งหมูกระทะที่สุกเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ไม่เคยย่างเบคอนได้สุกเร็วขนาดนี้มาก่อนอันนี้คือแบบแป๊บเดียวเลย
เฮ้ยสุกไวมากเฮ้ยกระทะนี้เอาเรื่องว่ะเฮ้ยตอนแรกเหมือนจะไม่ได้เรื่องนะ
โหแม่งร้อนมาก ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่ prop
ได้
อร่อยมากเลยค่ะอุ้ยแล้วมันร้อนเร็วหนูชอบมากหนูชอบกินเบคอนแบบกรอบอันนี้แหละมันคือการย่างจริงๆมันแบบ
เพราะมันกรอบเร็ว
ใช่ค่ะแล้วก็เตามันร้อนเร็วมากหนูสาแก่ใจค่ะ
ตอนนี้เราลองแบบย่างไปแล้วผมจะลองแบบชาบูด้านล่างให้นี
เฮ้ยคุณมาชาบูหน้าเตาได้ไหมคุณมาชาบูมุมนี้
่ ผมมาตรงนี้ได้ผมจะเอาเนื้อสไลด์มาลองทำชาบูด้านล่างดูเพราะว่าตรงนี้เนี่ยน่าสนใจเพราะว่าไอตัวน้ำมันของเนื้อมันลงมา
เฮ้ย
สุก
เฮ้ย
แจ๋ว
เลย
เอ้ยน่าสนใจว่ะอันนี้
ร้อนมากสุกเลยเลิศมากสามารถจุ่มเนื้อให้สุกภายในห้าวินาทีเนื้อชาบูชิมนะครับ อืมอร่อยอ่ะเฮ้ยแบบชาบูก็อร่อยอ่ะเนื้อบางๆแล้วมันจุ่มแบบสุกพอดีเลยอ่ะอร่อย
หนูชอบกินตับลวกลวกตับหน่อยอุ้ยตับซี่ตับลวกแบบพอขลุกขลิก
ดูจากวิธีการลวกตับนะครับแสดงว่าเป็นคนที่ชอบทานมากจริงๆเดี๋ยวรอกองเลิกก่อนแล้วกันครับ
อยากจะกินตับบ้างไหมคะ ถึงกองจะเลิกแต่รักของเรามันไม่ยอมเลิกกันง่ายๆหรอก
กุ้งต้องไงต้องย่างไหมกุ้งต้องย่างเนี่ยนะ
ย่างดีกว่า
เฮ้ยนี่
โอ้โห
เฮ้ยแล้วขอโทษนะฮะกุ้งเนี่ยแป๊บเดียวสีมาแล้วนะเพราะกระทะมันร้อนมาก
ผมประกาศไปตรงนี้เลยแล้วกันว่าถ้ามีโรงเหล็กที่ไหนอ่ะที่รับทำเนี่ยกระทะไซส์ประมาณนี้นะ
ค่ะ
ผมอยากได้แบบเป็นทองเหลือง
เออน่าสนใจน่าสนใจต่อไปผมว่าย่างกุ้งหน่อยดีกว่าจะให้ดูขนาดว่ามันใหญ่ขนาดไหน
อืม
เหลือไว้ทำดองซีอิ๊วบ้างก็ได้นะคะ
กุ้งยี่สิบกว่าตัวดูเล็กไปเลยทันตาซึ่งนี่ไม่ใช่กุ้งไซส์เล็กนะหุยมันกุ้งไหลลงมาดูดิ
หอ
โอ้ย
หอ
ครับครับ
อืมหวานเจี๊ยบ
สำหรับแฟนๆที่เป็นห่วงว่าเอ้ยกินกุ้งเยอะขนาดนี้แบบพี่ๆจะเป็นอะไรกันไหมไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าโครงการบ้าน AP เซ็นโทรราชพฤกษ์สวนผักเนี่ยนะครับใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกทุกๆอย่าง
ค่ะ
โรงพยาบาลใกล้แค่นี้ นอกจากนั้นยังมี The Walk ราชพฤกษ์ The Crystal ราชพฤกษ์เซ็นทรัลปิ่นเกล้านี่ก็ใกล้นะครับ
ไขมันจุกไม่ต้องห่วงพาไปปั๊มหัวใจที่โรงพยาบาลทัน
ทันแน่นอนครับห้านาทีถึงทางด่วนสิบนาทีจากรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเข้าออกโครงการนี้ได้หลายเส้นทาง
จบจากกุ้งมาแล้วตอนนี้เป็นหมูสามชั้นเป็นไงแนทหมูสามชั้นกับเจนนี่อะไรน่ากินกว่ากัน
หมูสามชั้นก็มันนะครับแต่ไม่ทราบว่าเจนนี่มันกว่าหรือเปล่า
เข้ามาค่ะเข้ามา
จริงๆสเปคของเจนนี่เป็นยังไงอะเอาแบบในฝันเลย
สเปคหนูจริงๆแล้วว่าหนูชอบคนที่น่ารักอะแบบหน้าตาน่ารักยิ้มน่ารักหนูว่าคนหล่อมันมันเบื่อหนูว่าแบบแรกๆมันก็จะตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่น่ารักอะมัน
ดูได้เรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะมันจะทำให้เรารู้สึกยิ้มได้ตลอดเวลา
ฟังไว้นะว่าเขาว่าเบื่อคนหล่อคนเขาเบื่อฟังเอาไว้
อ่า
กูไม่มีใครเบื่อกูแล้วกูอ้วนอ้วนเฉยๆกูเป็นคนอ้วน
น่ารักอย่างเงี้ยพี่โค้ดคือน่ารัก
เออพี่อยู่พี่อ้วนๆเนี่ยดีแล้วพี่ชอบเจนนี่เป็นคนกินสามชั้นไหม
โอ้โหคุณผมเห็นเขาจ้วงเบคอนไม่หยุดเลยอ่ะ
ผมจะบอกว่าเจนนี่ลองกินชิ้นนี้หน่อยไหมอันนี้มันกรอบเกรียมผมน่าจะอร่อยนะ
สรุปให้สปอนเซอร์ของเราในวันนี้ก่อนก็เหมือนกับสเปคของทางเจนนี่นะครับว่าบางทีเนี่ยสวยงามหรูหรามากเกินไปอยู่ไปก็อาจจะเบื่อไม่สบายใจ
อ่า
สู้อยู่กับอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน cozy
ใช่
เช่นอะไรครับ
อ่า
ผมจะย้อนเข้าสปอนเซอร์
จุดนี้เข้าบ้าน AP ครับจุดนี้เข้าบ้าน AP
ห้าสี่สามเช่นอะไรครับ
บ้าน AP ค่ะ
ยิ่งถ้าเป็นครอบครัวไซส์กลางๆนะผมแนะนำเลยว่าลองมาดูที่นี่หน่อยบ้าน AP The Centro ราชพฤกษ์สวนผักสามนะอย่าไปหนึ่งกับสองนะอันนั้นเต็มหมดแล้ว
เตาหมูกระทะพวกคุณที่เมื่อกี้เราปิ้งกันอ่ะหนึ่งเตาคุณดูดิคุณว่ารอบเดียวอิ่มไหม
ถ้าเป็นคนกินจุหน่อยนะผมว่าปิ้งหนึ่งรอบคือจบแล้วทิ้งท้ายนิดนึงครับมีกิจกรรมด้วยวันนี้
กรรมครับกิจกรรมครับผมคืออย่างนี้ครับทางบ้านเดี่ยว AP วันนี้มีคำถามมาให้นะครับเอามาให้ร่วมสนุกกันนะครับคำถามอยู่ว่าเวลาที่คุณเลือกซื้อบ้านนะครับผมคุณอยากให้แถวบ้านของคุณนะครับอยู่ใกล้กับอะไรไม่ยากเลยนะฮะผม
เป็นเจนนี่เจนนี่อยากให้บ้าน
ร้านเหล้าค่ะ
ร้านเหล้าอ่ะใช่ก็ก็คือใกล้ที่มีแบบ hang out ได้
ใช่ค่ะ
อย่างคุณอยากให้ใกล้อ่ะอาบอบนวด
อาบอบนวดใช่
ใกล้ห้างแล้วกันครับใกล้ห้างแต่ว่าเราไม่ได้มาตอบกันเล่นๆอย่างเดียวนะเรามีของรางวัลให้ด้วยรอบนี้นะครับแจก voucher นะครับผมจากร้านหมูกระทะหมูหมึกกุ้งได้ voucher รางวัลละ สองพัน บาททั้งหมดห้ารางวัล
ผมประทับใจกับการพูดครั้งเดียวแล้วไม่ผิดของคุณ
อ้าวน่าจะครบถ้วนวันนี้เจนนี่เป็นไงบ้างวันนี้
โอ้หนูอิ่มมากเลยค่ะ
คิดไหมว่าต้องมาเจออะไรแบบนี้
ไม่คิดเลยค่ะไม่คิดว่าวันนี้จะได้มาเจอกับความรักที่เราแบบเคยดูดวงบอกว่าความรักจะมาพร้อมบ้าน
เฮ้ย
อ๋อนั่นก็คือโครงการบ้านเดี่ยว AP นั่นเอง
ใช่
ได้บ้านปุ๊บแล้วได้ความรักไปด้วย
โอ้พูดเก่งเลยพูดเก่งขึ้นมาเลย
เฮ้ยไปดูดวงที่ไหนอะวันก่อนพี่เพิ่งไปดูมาไอ้ที่ที่โรงพยาบาลใกล้ๆบ้านคุณหมอเขาให้นอนแล้วเขาก็ล้วง
มาคนละดวง
ดูแม่นมากเลยนะหมอบอกอันนี้ระยะสามเลยนะครับ
เจนนี่คงไม่คิดว่าจะมาเจอหม้ออะไรแบบนี้เนาะแต่ก็สนุกดี
สนุกค่ะ
หวังว่าจะได้เจอกันบ่อยๆนะ
โอ้อยากเจออีกให้
ได้ครับผม
มาบ่อยๆแล้วก็ฝากตามไปดูของช่องเจนนี่ด้วยล็อกล็อกเขา
ได้
ฝาก What The Food ฝากทุกอย่างแหละ
ฝากทุกอย่าง
แต่จริงไม่ต้องฝากหรอกเพราะเปิดไปตรงไหนก็เจอเขาอยู่ดี
เออ everywhere เจนนี่ is everywhere
ใช่เจนนี่ จะบอกว่านี่คือห้าแล้วนะ แต่ยังไม่จบนะครับห้ายังไม่จบยังมีหกอยู่
อ่า
และตัวสุดท้ายบอกเลยว่าแสบมากคนที่แสบ
เจอเหรอคุณจริงเจอเหรอ
คุณจริงเจอคุณจริงเจอ
วันนี้ผมว่าเรารีบลาไปก่อนเพราะว่านี่ไม้ก้อนแล้วเนี่ย
ฝนเหรอ
อุจจาระครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย